หนึ่งครับคู่เอกคู่นำของเราในวันนี้ ศึกวันพุทธิชัยการกุศลหอประชุมโรงเรียนหนองแต้ขี้เหล็กอำเภอเมืองอุบล
เอาละครับ วันนี้กับวันวานจะต่างกันหรือเปล่านะครับ
บอกเลยว่าเคยเจอกันมาแล้วแต่อย่ากระพริบตานะพี่น้องนะหนักทั้งคู่นะ นี่ลูกน้องคุณวิญญาณศรีธัญรัตน์นี่แดงลูกน้องของผู้ใหญ่เด่นในเอกวิทย์นี่น้ำเงิน พูดนะเมืองที่เราพูดนะ
คู่นี้ไม่มีหยอกแย่ครับ
ไม่ยอมไม่แย่ละ เงิน 22,000 ไม่ใช่เงินธรรมดา
ออกแรงออกสุดๆไปเลยครับ
ทีมงานใหญ่ทั้งคู่ บอสพิบูลวันนี้หนึ่งชัยวัฒน์ส่งมาเป็นตัวแทนด้วยเงินสนับสนุน
ประเภทเก่าเก๋าเกมทั้งคู่นะครับ
ขอบคุณป๋าอัพไอซียารีสอร์ทด้วยนะคะดีเจจอยก็เป็นตัวแทนมอบสนับสนุนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
อย่าลืมว่าพรุ่งนี้ไปเปลี่ยนมวยนะครับครูทองสุรชาติต้นเหตุ อาจารย์ติดตามเพชรรออยู่ที่ตลาดเฉลิมพล
หัวหน้าค่ายมวยของเราก็ไปกันแล้วกันตลาดเฉลิมพลลูกนี้เปลี่ยนมวย
อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำงาน อย่าวิ่งเงินน้อยอย่าคอยวาสนา ทำมากินเปลี่ยนนะครับ
หนักหนักนะหนักนะการออกอาวุธของเขาทั้งคู่
เอาละครับขวาเจอซ้ายครับซ้ายจากอำเภอสำโรงครับ
วันนี้กับวันนั้นวันวานกับวันนี้ไม่เหมือนกันปัจจุบันกับอดีต อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งคู่เอกคู่เอก คู่นำวันนี้ เขาคือสายตรวจไม่ใช่ทางด่วน สายตรวจวินวนค่ะแดงน้ำเงินก็เสือเพชรเกียรติพัฒนพันธ์
ถ้าทางด่วนต้องชูทางด่วนครับ
ชูทางด่วนก็ให้การสนับสนุนนะ แต่บางวันบางศึกเขาก็เป็นทางด่วนวีนุบลนั่นเอง แต่วันนี้ก็เป็นสายตรวจขอบคุณพ่อหารด้วยนะคะน้ำดื่มเย็นๆให้กับฝ่ายประชาสัมพันธ์ อย่ากระพริบตานะพี่น้องนะมีหนักๆให้ได้จับตาดูก็แล้วกันคู่นี้
สายตรวจนี่เป็นชื่อที่ชกมวยตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ
ตั้งแต่รุ่นโอ้โห30 กว่ากิโลนี่ ชกคู่แรกๆของศึกรายการพ่อเจดีเจจอยด้วยอันนึงยกผ่านไปนะคะ
คู่ต่อไปจะเป็นคู่ที่15นะครับหน่วยซิล กับอินซีน้อยไปกลับที่ 7,200 บาทนะครับ
ค่ะ 7,200 เนาะ
และก็ตามด้วย เสกสรรกับก้องสยามเตรียมพร้อมนะครับ
คู่16นะคะ
แล้วก็พลายกระซิบเวตาลครับ
พายกระซิบเวตาลเวตาลมาที่ 5,000 พายกระซิบมาหรือยังคะ หรือว่าลงตัวกันแล้ว
ยังครับ
พายกระซิบมา 5,000 นะเวตาลเก็บมาด้วยนะคะ17 18ก็บารมีกับซกเล็กไหมคุณเอี่ยววิหกเมื่อกี้ เพราะว่าเพิ่นมาถามนะว่าเพิ่นครูต่อสู้มากบอกบารมีกับซกเล็ก18 19สพแบ่งหยางนะคะ คู่นี้คู่เอกคู่นำค่ะแดงมีสายตรวจวีนุบลน้ำเงินเสือเพชรเกียรติพัทรพันธ์ 22,000 คู่รักคู่แค้นเจอกันมาแล้วที่ช่องเม็กค่ะ ช่องเม็กน้ำ
พายกระซิบเก็บมาด้วยนะครับ 5,000 นะครับ เวตาลมาวางแล้วนะครับ พลายกระซิบเก็บมานะครับ
มาดูมาชมมาตามกับยกที่สอง ของคู่เอกนำของเราในวันนี้ น้องแต้ขี้เหล็กศึกวันวุฒิชัยการกุศลยกสองค่ะสายตรวจวินุวนีแดงเสือเพชรเกียรติพัทรพันธ์น้ำเงิน 22,000 ยกสองสุรศักดิ์ศรีกลางทำหน้าที่บนเวที
เอาละครับมาลุ้นกันต่อครับยกสองครับปล่อยตัวออกมานี่เกมคงจะเข้มข้นขึ้นแล้วครับยกสองแล้วนะครับ
หนักๆทั้งคู่นะ
สายจากอำเภอสำโรงครับแม่นี่อยู่ในคาถาของเฮียวินเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เมื่อเจ้ารณชัย ไอ้เจ้ารุ่งตะวันอย่างนี้นะ
ไอ้เจ้าเตี้ยไงเมื่อกี้น่ะเตี้ยวินุบลน่ะมันมาเลย
ดาวรุ่งดวงใหม่ครับ
เร็วเร็วออกอาวุธออกอาวุธ
โอ้ดูครับ
ออกอาวุธ
โอ้โหซ้ายซ้าย
นี่
ซ้ายไฟลามทุ่งครับ
โอ้ย คู่เอกคู่นำในวันนี้ เห็นว่ามาเศร้านี่ตะวันชัย1,800,000พี่น้องเอ้ย1,750,000โอ้ย
นี่นะครับชกมวยก็รวยได้ครับ
โอ้สุดยอด
ทุกวันนี้
บอกเลยว่านาทีนี้ซีซั่นนี้นี่มวยไทยกำลังมาแรงกับพี่น้อง
โอ้ซ้ายครับแม่
ยกสองยกสองคู่เอก
ซ้ายผ่านตลอดเลยครับทางด้านสายตรวจวันนี้ คุณ วันชัยคำก้อนออสพิบูล ทีมงานหนึ่งชัยวัฒน์นี่ไม่ต้องห่วง
ถ้าบอกวันชัยคำก็นี่หลายคนต้องคิดอยู่แหละแต่ว่าออกว่าออสพี่โบเนี่ยโอ้
อ้าวแล้ว
พ่อของหนึ่งชัยวัฒน์
ดูครับขวาครับซ้าย
วันนี้ขอบคุณด้วยนะคะให้การสนับสนุนด้วยนะหนึ่งชัยวัฒน์คุณออสพี่บูล
รัก ชอบขวาก็ต้องเสือเพชรซ้ายก็ต้องสายตรวจนะครับคู่นี้
ครับ
ดีคนละข้างครับซ้ายมา
22,000สายตรวจแดงเสือเพชรน้ำเงิน
เลือดหยาบหนาตราช้างด้วยกันแหละครับ
เจอกันทีไรก็ต้องสนุกละ เห็นตั้งแต่รุ่นเล็กๆนะท่านพอนะนี่เป็นหนุ่มใหญ่แล้วตอนนี้
นะครับ สุรศักดิ์สิงห์คำสับไปเรื่อยเร่งไปเรื่อยครับ โอ้ยังติดบังอยู่ครับเสือเพชร
ยกสองดูอาวุธของใครจะหนักกว่ากัน
ขณะที่เอาละครับ
ใครจะหนัก
พยายามจะสวนด้วยหมัดนะครับเสือเพชร
ดูว่าวันนี้ใครจะหนักกว่ากันความเตรียมพร้อมของใครจะดีกว่ากันวันนี้ สายตรวจกับเสือเพชร
ต้องบอกว่าตื่นเต้นเร้าใจทุกวินาทีครับคู่นี้
อย่ากระพริบตาสองยกผ่านไปค่ะเดี๋ยวมาตามกันต่อ
ให้น้ำก่อนครับ นี่มีไอ้เจ้ารุ่งตะวันนะครับมาให้น้ำด้วยครับ น้ำเงินก็ เพชรสมัยผู้ใหญ่เด่นดังใน เพชรนำโชคเกียรติพัทรพันธ์ คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ที่15ครับ หน่วยซิลกับอินซีน้อยนะครับลงตัวไปแล้ว
ครับ
7,200 นะครับ
จ้าเตรียมพร้อมไหมนะคะขึ้นมารอแล้วนะคะ ยกที่3ของคู่เอกคู่นำ 22,000 ครับ สายตรวจแดงเสือเพชรน้ำเงิน คาดว่าเราคงได้ ดูอุณหภูมิของอาวุธของทั้งคู่นะคะ หนักขึ้นแน่นอนละยกนี้ มาค่ะยกที่3มาดูมาชมมาตามกันต่อเลยคู่เอกคู่นำในวันนี้ ยก3 22,000สายตรวจเสือเพชร น้ำค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันต่อครับ บรรดาพี่น้องนักลงทุนทั้งหลาย ท่านรักใครเชียร์ใครครับว่ากันไป เมื่อถูกแล้วก็ต้องระวังด้วยนะครับ เน้นกินทั้งสองข้างไว้เลยครับ เอาละครับเสือเพชรยกนี้หันมาขยับเร็วขึ้นนะครับ
เคยเจอกันมาแล้วก็มีการวางแผนอย่ารัดกุม อย่ารัดกุมละแน่
เกือบก้านคอไปแล้วครับ เสือเพชร
กุหลาบขาวลูกป่ามง เสียวิเกียรติศรีธัญรัตน์นะคะเสียวัดด้วยฝั่งมุมแดง
ลายกระซิบมี
น้ำเงิน
3,800 นะครับ
ครับน้ำเงินก็ผู้ใหญ่เด่นละเอียดเพชร
เวตามี 5,000 เอามาเคลียร์กัน
คู่ต่อสู้ก็เก็บมานะ ยกสามแล้วครับคู่เอก ยกสามแล้วจ้า หนักหนักมาแล้ว หนักมาแล้วใครจะหนักกว่ากันใครจะหนักกว่ากันวันนี้
ดูครับ
โอ้ โห วันนั้นวันนี้ไม่เหมือนกันวันนั้นวันนี้ โอ้ย
ยังลุก
โอ้
ไหวไหม
ย
ไหวไหมสายตรวจ
โอ้
โอ้ จบการแสดง
ถอนเพชร ชนะคืน
จบเล
ชนะ
ย โอ
เกี่ยว
้